Ladies and gentlemen, welcome back to Muay Thai Fighter. เอาละครับคุณผู้ชมครับมาลุยกันต่อเลยกับรายการมวยไทยไฟเตอร์ในคู่ที่ 7 ครับ Alright, ladies and gentlemen, introducing a Thai warrior fighting out of the blue corner. He representing Chaiyaphum province. 25 years of age, training at โรงเรียนเมืองพญาลาวิทยา School. Ladies and gentlemen, let's hear it for ชัดชัย สออุทัยยิม Ladies and gentlemen, introducing a Thai warrior fighting out of the blue corner. He representing Chaiyaphum province. 24 years of age, ladies and gentlemen, Chatchai So Uthai Jim. And his opponent in the red corner, another Thai warrior. He representing Samut Prakan province, 32 years of age. Ladies and gentlemen, let's hear it for Orono Sakchanu. Ladies and gentlemen, introducing a Thai warrior fighting out of the red corner. He representing Samut Prakan province, 32 years of age, Orono Sakchanu.
คู่ที่ผ่านมานั้นแลกอาวุธกันถึงเลือดถึงเนื้อครับระหว่างโมฮัมเหม็ดฝ่ายแดงกับทางด้านอามีนมุมน้ำเงินสรุปแล้วบทสรุปบนผืนผ้าใบนั้นปรากฏว่าทางด้านโมฮัมเหม็ดเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปแบบดุเดือดถึงเลือดครับ เรามาชมกันต่อครับในคู่ที่7ของรายการมุมแดงครับโอโลโนศักดิ์ชานุ มุมน้ำเงินฉัตรชัยสออุทัยยิมครับพบกันที่พิกัดน้ำหนัก62กิโลกรัม
เอาครับนักชกทางด้านมุมน้ำเงินครับนะ ฉัตรชัย ส.อุทัยยิมครับชื่อจริงชื่อนายสุริยาสุนทร จากอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับปัจจุบันในวัย 25 ปีครับส่วนสูง 165 เซนติเมตร สถิติการชกที่ผ่านมาชนะ 34 ครั้งเสมอ 1 แพ้ 18 ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่โรงเรียนเมืองพญาแลวิทยาครับมีทางด้านใจเพชรส.ศรีสมพงศ์ครับเป็นผู้จัดการและหัวหน้าคณะ ส่วนนักชกทางด้านมุมแดงครับ โอโรโนศักดิ์ชานุครับชื่อจริงชื่อนายวิสรุตภูลทรัพย์ จากอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการปัจจุบันในวัย 32 ปีครับส่วนสูง 175 เซนติเมตร สถิติการชกที่ผ่านมาชนะ 50 ครั้งเสมอ 3 แพ้ 29 ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายศักดิ์ชานุในจังหวัดสมุทรปราการครับ มีคุณชานุศักดิ์ชานุเป็นผู้จัดการและหัวหน้าคณะ
นี่นะครับประเภทเจ้าของสไตล์การชกโหดมันฮาครับโอโรโนศักดิ์ชานุ ประเภทจอมบูไร้ตำราครับ มาชมกันเลยครับวันนี้แหกรรมการ สนธยาไพรอนันต์สับมือครับเดินเข้ามาหาก่อนแล้วเดินเข้าไปโอโรโนดักเสียบซ้ายครับเปิดเกมมาเลยทั้งมุมน้ำเงินไม่เกรงกลัวศักดิ์ศรีนักชกรุ่นพี่ครับ
เอาละครับบัก 3O ครับโอโรโน่ครับ กรรมการเรียกมาปรับทัศนคติครับ บริเวณเขตปลอดอาวุธครับไม่ควรออกอาวุธครับ เอาละครับว่ากันต่อครับขยับเข้าหาต่อครับฉัตรชัย
ฉัตรชัยเปิดเกมเข้าหาครับลงลำตัวโอโรโน่รอเสียบเอาแล้วครับแม่จังหวะก้าวเข้ามาแล้วเสียบซ้ายทำได้ดีครับโอโรโน่นี่ว่ากันว่าเป็นลูกหากินเป็นลูกอาชีพของโอโรโน่ครับ
เอาละครับในเมื่อวงนอก ไม่ได้ก็มาเน้นวงในครับฉัตรชัย พยายามจะขวาคอท้าทายรุ่นพี่ครับ พยายามจะวัดพละกำลังกันเลยครับ
นี่ครับข้อแข็งแรงดีนี่เอาชัยนะไปครับคู่นี้เดินหน้าตามโอโรโน่ก้าวเข้าไปต่อยลำตัวแลกกับเข่าของทางด้าน โอโรโน่ครับฉัตรชัยเดินเข้ามาโดนเสียบที่หนึ่งแม่โดนเสียบเข้าไปนี่ตัวลอยนะครับฉัตรชัยโดนเข่าแหลมๆโดนลูกเสียบของโอโน่เข้าไป
เอาเลยครับ ลูกดักเสียบซ้ายครับทำได้ดีครับโอโรโน่ครับ ขยับเท้าก้าวเข้าหาอีกครั้งครับฉัตรชัยนี่ครับ ผู้ยังไม่ทันขาดคำครับเสียบอีกแล้วครับตีด้วยขวาวงในกดแขนมาแล้วยัดด้วยขวาอีกทีขย่มแล้วตีด้วยซ้าย นี่นะครับ เช็คเรตติ้งด้วยครับ
ดักเสียบดักแทงได้สวยงามครับโอโรโน่เอาละครับฉัตรชัยไม่เกรงกลัวศักดิ์ศรีแล้วครับ ปะทะมาได้เครื่องยนต์นี่มั่นใจว่าศักดิ์ศรีตัวเองไม่ได้เป็นรองครับสู้ได้ทุกลูก
เอาครับก้าวเข้าหาฉัตรชัยรัดใต้ปีกเอาไว้แล้วนี่ครับใช้หักเหลี่ยมพวงมาลัย
ยิ้มแก้เขินครับโอโรโน่โดนเข้าไปนี่เสียเหลี่ยมเสียทรงครับมีลูกยิ้มแก้เขินรักษาการเอาไว้
วงใน ทางด้านโอโรโนพยายามจะกดแขนแล้วเด้งตีด้วยซ้าย
จังหวะเด้งตีแล้วโชว์เอาไว้ครับเด้งแล้วพาเอาไว้ครับกลัวกรรมการมองไม่เห็นครับโอโรโน่
เอาเลยครับ
แล้วไปโดนเตือนครับไปเกี่ยวเชือกลูกนี้ถือว่าเป็นลูกผิดกติกาครับ
อีกครั้งครับ พยายามจะเน้นไปที่กำปั้นครับฉัตรชัยไม่สนครับยัดด้วยขวากำปั้นขวามัน พยายามจะอัดลำตัวครับเน้นเป้าใหญ่ไปก่อนครับฉัตรชัย เดินบทเดินเบียด
มีหมัดเข้ามาแก้เกมครับ มีหมัดคอยบวกแลกกับเข่าของโอโรโน่แทงได้แทงไปเสียบได้เสียบไปครับขอคืนหมัดเดียวนี่หวังจะพลิกเกมได้เหมือนกันฉัตรชัยจากชัยภูมิ
โอโรโนไม่สนครับกดคอมาเสียบด้วยขวา พยายามจะป้ายหน้าขวางอีกครั้งครับ ฉัตรชัยไม่สนครับชิงความได้เปรียบขึ้นคอ ไม่ยอมเหมือนกันครับตีด้วยซ้าย
กดลงมาเสียบครับกดลงมาเสียบกดลงมาตีทำได้ดีขึ้นมาเลยครับผลงานเริ่มกระเตื้องขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งฉัตรชัยโอโรโน่ใจเย็นไม่ได้แล้วครับ
ยัดด้วยขวา เอาเลยครับนาทีนี้จะไปมั่นอกมั่นใจไม่ได้ครับ รุ่นน้องไม่กลัวครับ เอาเลยครับขยับก้าวเข้าหาวงในรัดใต้ปีกแล้วตีด้วยซ้ายหมดยกที่หนึ่งครับ
Muay Thai Fighter.
ยกแรกผ่านไปครับของมวยคู่ที่7ของรายการ บอกว่าอาวุธนี่มีดีคนละอย่างครับจังหวะดักเสียบของโอโรโน่ทำงานได้เข้าเป้าชัดเจนครับ แต่พอฉัตรชัยมีหมัดล้วงลำตัวนี่ก็เริ่มกระเตื้องมาเรื่อยครับ เริ่มต่อยเริ่มกาแลกกาบวกมากขึ้น
เอาครับมาดู
นี่ครับภาพช้านี่ครับ
กันที่ภาพช้าเนี่ย
จังหวะกลางไปเสียบซ้ายครับ โอโรโน่ฉัตรชัยไม่ยอมครับแทงได้แทงไปครับขอหมัดซ้ายคืนอีกทีหนึ่งล้วงลำตัวนี่เข้าเป้าเหมือนกันครับ ก็ยังทำผลงานได้ก้ำกึ่งครับมาชมกันต่อยกที่2
เอาครับลูกดักเสียบดักแทงของท่านโอโรโน่ครับสร้างปัญหาให้กับฉัตรชัยไปไม่น้อยครับ ยกนี้แก้เกมอย่างไรครับฉัตรชัยในเมื่อหนีไม่ออกก็สู้เข่าแล้วครับ วงในเน้นอีกครั้งครับมัดคอ
จังหวะปั้มในโอโน่หาจังหวะเสียบฉัตรชัยก็ไม่ยอมแล้วครับตอนนี้ พยายามขึ้นบนแลกกับเข่าของโอโรโน่ครับ จับในมาโอโน่ขวางฉัตรชัยเสียบโอโน่ขึ้นเอาละครับวงในวัดกันที่เหลี่ยมปล้ำเหลี่ยมวงในจังหวะกระซวกครับ
อยู่ที่ความทรหดแล้วครับ ทีต่อที เข่าต่อเข่าเด้งที่ซ้ายโอโรโน่ดึงมาสกูแล้วแทงด้วยขวาเจอศอกซ้ายยัดด้วยซ้ายคืนเอาเลย
จับในมาครับฉัตรชัยเริ่มทำผลงานได้สู้เขาได้ดีครับจังหวะนี้ของทางด้านฉัตรชัย ทำผลงานได้ดีขึ้นมาครับแลกไปแลกมาแล้วมั่นใจมากขึ้นครับฉัตรชัยโอโรโน่ถอยหลังสกรูเสียบ
พยายามจะเดินบทเดินเบียดอีกครั้งครับโอโรโน่คีบมาบิดเหลี่ยมนี้มายัดด้วยขวาเจอขวาคืน ฉัตรชัยจับโอโรโน่เสียบ ฉัตรชัยแทงโอโรโน่ตีเอาเลยครับถึงพริกถึงขิงแล้วครับ
เอาละครับแลกไปแลกมาในเหลี่ยมเขายังทำงานได้ดีครับลูกขยันเป็นของฉัตรชัยแต่ทางด้านโอโรโน่นี่นานๆเสียบทีแต่เสียบมาแต่ละหนนี่ผลงานจัดแจ้งดีเหลือเกินครับ
เอาครับลูกจัดแจ้งอยู่ที่โอโรโน่ครับทีต่อทีซ้ายมาซ้ายคืนเสียบซ้ายเจอขวาคืน เอาละครับฟันด้วยซ้ายโอโรโน่เสียบซ้ายฉัตรชัยเสียบซ้าย
80-90% นี่โอโรโน่เอาละครับแม่ ไปเช็คเรตติ้งจังหวะแข่งขันแบบนี้นี่ไม่ดีครับ ไปจะมีผลงานมีช่องให้โอโรโน่ให้ทางด้านฉัตรชัยหาจังหวะกระซวกเอาคืนจับในได้ทะเลาะแล้วครับตรงนี้ฉัตรชัยไม่กลัวเขาโอโรโน่แล้วครับ
เอาเลยครับ เกมนี้ครับ อยู่ที่การยืนระยะครับ โอโรโน่ยัดซ้ายฉัตรชัยคืนฟันด้วยขวา โอโรโน่เสียบฉัตรชัยฟัน เอาเลยครับ
เดินหน้าต่อครับฉัตรชัย โอโรโน่ ยามใจเกินไปก็ไม่ได้ครับฉัตรชัยแรงขึ้นมาเรื่อยเดินเข้าไปหาเสียบซ้ายมาโอโน่ขืนเอาไว้แล้วเสียบซ้ายคืนต่างฝ่ายต่างเสียบต่างฝ่ายต่างแทงโอโน่ขืนตัวไว้แล้วเสียบขวาฉัตรชัยเสียบซ้ายคืน
เอาเลยครับนัวเนียกันอยู่ที่นี่ครับวงในครับ กรรมการสนธยาแยกออกมาครับแยกออกมาว่ากันต่อครับ
เดินเข้าไปหาครับโอโรโน่ฉัตรชัยเดิน ลูกนี้เสียเหลี่ยมครับโอโรโน่ ไปจังหวะนี้ไปพลาดครับเสียเหลี่ยมเสียทรงเสียเหลี่ยมลูกกำนัน
เอาครับโอโรโนดึงครับเริ่มมั่นอกมั่นใจ โยกขยับเสียบด้วยขวา แทงด้วยซ้ายคืนครับฉัตรชัยฉัตรชัยตีซ้ายโอโรโนแทงซ้าย
เล่นเกมขึ้นมาครับปลายยกที่สองอ้าวหล่นครับมากรรมการนับแล้วครับนี่แหละครับบทเรียนแล้วครับแหงเล่นมากไปหรือเปล่าครับโอโรโน่ถ่ายมือบอกไม่เป็นแล้วครับแต่แม่ลูกนี้ต้องนับครับ
มาโม นี่แหละครับบนเวทีครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ศอกของโกกบอลยกที่สองครับ
Muay Thai Fighter.
มาชมภาพการแข่งขันในยกที่2ที่ผ่านมาครับต้องบอกว่าหลายครั้งหลายจังหวะที่โอโรโน่หาจังหวะดักเสียบซ้ายมานี่ผลงานดีเหลือเกินครับ แต่ไปไปมามานี่บางครั้งบางจังหวะแกจะติดเล่นมากไปครับ พอเล่นมากในจังหวะนี้ครับที่หายนะมาเยือนโอโรโน่ครับ โดนเข้าไปล้ม วัดใจกรรมการว่าตัวเองไม่เป็นไรครับแต่จังหวะที่ล้มต้องบอกว่า ล่วงทั้งตัวครับถึงพื้นแบบนี้กรรมการต้องนับครับนี่แหละครับเสียหายหลายแสนครับโอโรโน่
เอาเลยครับ ยืนอยู่บนความประมาทครับเจอศอกถากปากเข้าไปครับ พลิกเกมครับ ได้นับในยกที่2ครับฉัตรชัยยกที่3เปิดเกมมาว่ากันต่อครับเอาเลยครับ ศอกซ้ายร่วงลงไปครับโอโรโนโดนอีกครั้งครับ
เอาละครับนี่แหละครับดาบแรกนับแปดครับดาบที่สองนี่นอนแน่นิ่งไปแล้วครับโอโรโน่ไหวไม่ไหวครับพยายามลุกขึ้นมาโอ้โหเลือดทะลักไปแล้วครับโปเรคิ้วซ้ายกรรมการสับให้ชกต่อครับตรงนี้ต้องหลิวตาข้างอาโรอีกทีหนึ่งไม่ไหวแล้วกรรมการนับต่อครับ
เอาละครับโอโรโนโดนอีกหนึ่งนับครับฉัตรชัยได้ตุนนับกับ ยกที่แล้ว1ยกนี้2เป็น3นับครับว่ากันต่อครับ
เกมยังดำเนินต่อไปครับเกมยังไม่จบครับยังเปิดโอกาสให้เจ้าทั้งคู่ฝ่ายผู้ชนะ ฉัตรชัยเดินต่อมั่นใจเหลือเกินครับตอนนี้ฉัตรชัยได้มา2นับอีกทีเดียวนี่โอโรโน่ game over ทันทีครับ
เอาละครับเลือดทะลักออกมาครับกรรมการสนธยาภัยอนันต์ครับ ต้องเรียกหมอขึ้นมาครับ ดูครับบาดแผลบริเวณ คิ้วขวาครับ เอาคิ้วซ้ายครับขออภัยครับเอาเลยครับ
นี่แหละกรรมการตรวจสูอบครับไหวไม่ไหวครับแม่พิจารณา
แพทย์สนามตรวจด
อ้าวยังได้ครับโอโรโน่แม่มีความหวังขึ้นมาเล็กน้อยครับอยู่ในช่วงประมาณเกือบ2 นาทีครับจับในมาต้องเร่งเกมมากขึ้นหลายเท่าครับตอนนี้โอโรโน่
เอาละครับโอโลโนจะพลิกเกมอย่างไรครับกับ3นับที่เสียไปฉัตรชัยขยับก้าวเข้าหาโอโลโนเอาครับกระทุ้งด้วยซ้าย วงในคีบคอมาฉัตรชัยไม่สนครับขวางหักมา
โอโรโน่ตอนนี้ขำไม่ออกครับต้องเน้นต้องมีความพยายามมากขึ้นฉัตรชัยตอนนี้แม่มั่นใจเหลือเกินครับเติมเกมไปเรื่อยหาจังหวะเสียบเสียบไปเสียบมาหมุนไปหมุนมาเอาแล้วครับหักโอโรโน่ล้มคว่ำลงไป
ลุกขึ้นมาว่ากันต่อครับฉัตรชัยขยับก้าวเข้าหาครับโอโลโนแทงซ้ายฉัตรชัยมัดมาหมุนมาตีด้วยซ้ายคืนเหมือนกันครับ
เอาละครับตอนนี้ฉัตรชัยไม่กลัวกับโอโรโน่แล้วครับแลกไปแลกมานี่เหลี่ยมตัวเองก็ไม่ได้เป็นรองแล้วตอนนี้ทำผลงานได้ดีเอาล้มคว่ำลงไปโอโรโน่ ลูกนี้พยายามจะกวาดให้เขาล้มกับตัวเองเสียหลักล้มลงไปเอง
เอาครับในเมื่อน้องไม่กลัวพี่แบบนี้ครับ มันเทิงแล้วครับ ความมันบังเกิดครับขยับก้าวเข้าหาแข้งซ้าย ฉัตรชัยมันออกมาใจทิ้งไปที่ลำตัว
เดินก้าวเข้าไปต่อครับฉัตรชัยเด้งสู้ครับโต้ทุกเม็ดสู้ทุกดอกเน้นทุกลูกครับตอนนี้ทางด้านฉัตรชัยวิ่งเข้าไปหาครับยังคึกคักเหลือเกินครับฉัตรชัยโอโรโน่หาจังหวะถอยดักแทงแหมต้องบอกว่าระบบการมองเห็นนี่เริ่มหายไปครับ ทัศนวิสัยนี่เริ่มสูญเสียครับโอโรโน่
นี่ครับต้องติดตามครับนักชกหนุ่มจากชัยภูมิครับต้นซ้ายขวางหน้าแล้วเกี่ยวลองเททิ้งลงไป
ตะกายลุกขึ้นมาเร็วครับโอโรโน่ เรียกว่ารอยยิ้มนี่ถูกยืมไปแล้วครับตอนนี้ขำไม่ออกครับโอโรโน่กลับมาฉัตรชัยมาเสียบซ้ายเสียบขวามาเรื่อยๆครับมาเป็นขบวนจากฉัตรชัย
ในช่วงปลายยกสุดท้ายครับในช่วงท้ายครับฉัตรชัยยังไม่ละความพยายามก็ขยับเข้าหาเจอแข้งซ้ายเกี่ยวเอาเลยครับไม่ลงแล้วโอโลโน่ฉัตรชัยตี ครบ3ยกเป็นที่เรียบร้อยครับศึกแห่งศักดิ์ศรีครับ นี่ครับ ความสวยงามของมวยไทยครับ
นี่นะครับภาพช้าเมื่อสักครู่นี้ครับมาชมกันต่อครับ จังหวะแรกเนี่ยก้าวเข้าไปโดนสับครับโอโรโน่ ขึ้นมาลูกนี้เสียบไปเสียบมานี่ ล้มลงไปโดนนับ8แรกครับครั้งแรกนับ8นะครับพลิกลงมาจังหวะเสียบอ้าวแล้วครับจังหวะเข้าฮอตครับลงไปแน่นิ่งครับนับแรก นี่เป็นนับจังหวะนับที่2โอโรโน่เอียงไปเอียงมาครับเป็นล้มหน้ามุมตัวเอง โดนไป2นับครับ
นี่ครับล้มลงไปไปตามกันต่อบนเวทีครับ
Alright, ladies and gentlemen, the fighter prize.
สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Live และ Max มวยไทย Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max มวยไทย 7 วัน 7 รายการ บน Facebook Max มวยไทย และบนระบบ iOS และ Android Max มวยไทย Mobile App ดาวน์โหลด now on iOS and Android.
Fighter for blue and red corner Max Muay Thai Mobile App.
Both fighters reach 90 degrees, so they both receive the fighter prizes. All right, ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner. Blue corner, ชัดชัย สออุทัยยิม.